อ่าก็ขอกราบสวัสดีนะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเซียนเหลานะครับอ่าหรือว่ามัมมี่เหลานั่นเองนะครับอ่า วันนี้นะครับ จะมาวิเคราะห์ผลบอลนะครับ พร้อมแจกทีเด็ดบอลนะครับ ไปในคลิปนะครับอ่า ทีมนะครับนอริชนะครับซิตี้นะครับ พบกับวูฟแฮมตันนะครับ อ่าทางเจ้าบ้านนะครับ จะเป็นของนอริชซิตี้นะครับ ผลงานโดยภาพรวมนะครับ ในช่วงหลังของพวกเขานั้นนะครับแม้แม้ว่าก่อนหน้านี้นะครับ ผลงานจะดูป้อแป้มาอย่าง ต่อเนื่องนะครับ แต่ช่วงหลังนะครับ ฟอร์มของพวกเขา ถือว่า เริ่มที่จะดูกระเตื้องขึ้นมานะครับ พอสมควรนะครับอยู่เหมือนกัน เพราะเกมในลีกนะครับสองเกมหลังสุดนะครับ พวกเขา ก็เพิ่งจะเก็บมาได้ถึงหกแต้มนะครับ ขณะที่ทีมเยือนวูฟแฮมตันนะครับ ผลงานโดยภาพรวมนะครับในช่วงหลังนะครับ ของพวกเขานั้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับ พอตัวอยู่เหมือนกัน เพราะเกมในลีกนะครับสิบเกมหลังสุดนะครับ พวกเขาก็ เก็บชัยมาได้ถึงหกเกมด้วยกัน และเกมนี้นะครับวูฟแฮมตันนะครับ เองพวกเขาจะต้องบุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านนะครับ ไม่ว่าฟอร์มในลีกช่วงหลังนะครับ ของ ช่วงหลังนะครับ ผลงานนะครับ จะค่อนข้างดูกระเตื้องขึ้นมาตามก็ตามทีนะครับ แต่เกมนี้มองว่าไม่น่าจะดูเป็นงานที่ง่ายนักนะครับ อ่าเพราะถ้าเทียบนะครับ กันดูจากในเรื่องของฟอร์มภาพรวมกับเกมใน ลีกช่วงที่ผ่านมาของสองทีมนี้กันดูนะครับ มองว่าทีมเยือนนะครับวูฟแฮมตันนะครับ เอง ทรงของพวกเขาก็ถือว่าดูดีกว่านะครับ และดูเอาแน่เอานอนได้มากกว่านะครับ ทางด้านทีมเจ้าบ้านนะครับ ฟอร์มที่จะดู ฟอร์มนะครับ เพิ่งจะเริ่มดูกระเตื้องขึ้นมาในช่วงไม่กี่นัดหลังนี้นะครับอ่า อยู่พอสมควรทำให้เกมนี้นะครับ เชื่อว่าทีมเยือนนะครับวูฟแฮมตันนะครับ จะบุกและลุ้นนะครับ เบียดเอาสามแต้มนะครับ กลับบ้านได้ในเกมนี้นะครับ มองว่ามีความเป็นไปได้ที่สูงกว่าอ่า เกมนี้นะครับ เห็นควรเลือกเชียร์นะครับวูฟแฮมตันนะครับเหมาะสมกว่านะครับ ก็ขอฝากเชียร์ด้วยนะครับหมาป่านะครับ วูฟแฮมตันนะครับ ถ้าเทียบกันดูจากฟอร์มภาพรวมกับในลีกช่วงที่ผ่านมานะครับ ของสองทีมนี้กันดูนะครับ มองว่านะครับ ทีมเยือนวูฟแฮมตันนะครับ เอง ทรงของพวกเขาก็ยังดูดีกว่านะครับอ่าและดูเอาแน่เอานอนได้มากกว่านะครับ ทางด้านทีมเจ้าบ้านนะครับ ที่ ฟอร์มจะเพิ่งเริ่มดูกระเตื้องขึ้นมาในช่วงสองนัดหลังสุดนะครับอ่าอยู่เยอะ เกมนี้นะครับเชื่อว่าวูฟแฮมตันนะครับ น่าจะบุกมาลุ้นเบียดเอาสามแต้มกลับบ้านได้นะครับอ่า ก็ขอฝากเชียร์ด้วยครับ หมาป่านะครับ วูล์ฟแฮมป์ตันนะครับ ชนะแน่นอนนะครับเซียนเหลาฟันธงครับค่ำคืนนี้นะครับ อ่า สุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากเป็นกำลังเป็นกำลังใจนะครับ ให้ช่องเซียนเหลานะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ